หอยทอดโอโซนหน้าโรงแรมนะครับ แกเปิดตอนเย็นนะ มืดๆหน่อย น่ากินดี อันนี้ผมสั่ง ออส่วนกับ เอ้ยผู้ผิด หอยนางรมกับหอยแมงภู่รวมกัน 60 บาทครับ เดี๋ยวมาลองกินดู อร่อยไหม น่าอร่อย โหกลิ่นมันเตะตาเตะหมูมาก พอละ ร้านคีเจริญนะครับ เอาโค้กก็ได้ครับ อ๋อ ที่อุดรครับนี่วงเวียนอะไรเอ่ย อะไรนะ ชื่ออะไรนะพี่โอ
วงเวียนหอนาฬิกา
หอนาฬิกา เราจะไปหาข้าวกินกันครับ ผ่านร้านทอง